มันต้องเสริมอีกเพราะอีชั้นนี่มันขาดเยอะมันเมนหมดและมันก็แก่คนแก่นะครับท่านผู้ชมป่วยขึ้นมาทีนี่มันโอ้ยโอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรงนี่ไง Global Cordy เป็นผลิตภัณฑ์ ราชาแห่งสมุนไพรของ ทิเบตคือถั่งเช่าครับท่านผู้ชมถั่งเช่า Global Cordy นะครับเป็นเจ้าของโดยคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญ ถ้าไม่ดีจริงนะเขาไม่มาทำหรอกเพราะทำทีมันต้องมีโรงงานมันต้องมีอะไรให้เห็นเลยนะครับถั่งเช่า Global Cordy เขาก็โรงงานอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับโรงเพาะเห็ดไม่ใช่โรงงานอย่างเดียวเป็นโรงเพาะเห็ด มันเหมือนกับให้เราไปดูได้ตลอดเวลาขั้นตอนทั้งหมดทุกห้องก็จะมีห้องกระจกไว้เพราะเขาต้องควบคุมอุณหภูมิและความสะอาดและต้องมีคนประจำคือน้องชายกันเลยไว้ใจคนอื่นไม่ได้เอาน้องชายนี่แหละมันเป็นหมายถึงว่าถ้าดีรวยไปด้วยกันทั้งครอบครัว มีกำไรขายเยอะแต่ถ้าหากว่าไม่ดีมันไปกันหมดเลยท่านผู้ชมมันแย่เลยครอบครัวเราดิทั้งแม่ทั้งน้องนะพี่อีกน้าอีกของคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญเขาเนี่ยนะไปกันหมดเลยเพราะฉะนั้นโรงงานมันต้องได้คนไว้ใจดูโรงเพาะเนี่ยโรงเพาะเห็ดเนี่ยนะฮะต้องตั้งใจจริงๆเพื่อครอบครัวไปด้วยกันก็คือเขาชื่อคุณณัฐพลทรัพย์เจริญนะฮะเป็นคุณอาร์มเป็นน้องคุณเอกสิทธิ์เห็นไหม เพราะฉะนั้นไปดูได้แต่ดูแล้วท่านดูทุกห้องแล้วเขาอธิบายหมดไม่ปิดบังนี่มันไม่ยากนี่นะ เราก็ไปทำเป็นอาชีพเสริมไหมครัวเรายังว่างอยู่นะทำถั่งเช่าเนี่ยในเมื่อดูแล้วมันดีกว่าไม่แพ้ของทิเบตแน่นอน ฮะไม่ยาก มันให้มันกินพวกอาหารพิเศษที่เขาบอกเขาไม่ได้ปิดบังอะไรก็มีสูตรมีอะไรอาหารของเขาเนี่ยบอก อย่าไปทำเลยไปทำเสร็จไม่เท่าไหร่ตายเอ๊ะโหลงทุนไปเสียเวลามันไม่ยากมันอาจจะไม่แพง แต่ว่าที่สำคัญคือมันเสียเวลาหน้าที่ของเราผมตุลชัยเป็นพิธีกรมีหน้าที่มาคุยไลฟ์สดกับท่านไปถ่ายรายการเกษตรกระเสริฐต้องมานั่งเฝ้าถั่งเช่าในครัว <laughs> ไม่เอา ให้เขาทำ จ้างเขาทำนั่นแหละ คนไหนที่เขามีฝีมือเขาทำเป็นเขาทำเก่ง นะแล้วเขาเอาเวลาทั้งหมดทั้งชีวิตมาทุ่มให้เราเป็นอาชีพตรงนี้ก็ให้เขาทำสิ เราไม่ต้องไปทำในครัว ไม่ต้องไป ลำบากคอยนั่งเฝ้าประคบประหงมอย่างกับลูกไก่อ่อน นะเราไปทำงานที่เราถนัด ไม่ต้องไปทำทุกอาชีพหรอกแล้วก็เอาเงินที่เราได้จากงานที่เราถนัดนะมันได้เยอะเอามา หาจ้างคนที่มีประสบการณ์นะเขาดูแลทำใส่กล่องให้เราทานเวลาท้องว่างตอนเช้าตื่นขึ้นมา2แคปซูลโอ้โห อะไรมันจะแข็งแรงขนาดนั้นผม70เป็นไงกระปรี้กระเปร่าหูตาแวววาวชนะเจอน้องๆอ่ะ เพราะว่าอีกเนี่ย ใช่ไหม มันมีดีมันมีดีถึงบอกกัน แต่เราก็ต้องอยู่ในศีลไม่ทำนะ แน่ไม่ใช่ไปผิดศีลห้องศีลห้า จะได้โดนยิง คาโต๊ะนั่นไม่เอานะเราไม่เป็นอย่างนั้นหรอก